สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กาแฟค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็หื้อมีแต่ความโชคดีสดชื่นเนาะค่ะเนาะ เข้ามาหานำชีวิตแต่ละคนว่างั้นเถอะปะ เฮ็ดแต่ก็ประสบความสำเร็จค่ะ หน้าที่การงาน ทั้งชีวิตรัก ชีวิตครอบครัว ชีวิตการทำงานเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ กินกาแฟกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน ทางยุโรปเนาะค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นตอนเช้าอยู่เด้อจ้ะ ประมาณสักนะ 10 โมงเช้าแล้วค่ะ อ่ะ มาค่ะ กินกาแฟนำกัน อากาศเพิ่นเป็นอากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้ แดดออก ลมก็เบาๆเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้แม่นมีลมมันพัดแฮงว่างั้นเถอะปะ แดดออกก็อุ่นๆ ก็เฮือบรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าแดดออกมันสิสดชื่น ถ้าแดดบ่ออกก็มืดตึ๊บเด้อค่ะ ทางนี้ยุโรปนี่ เพราะว่ามันก็ยังเป็นช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นอยู่เนาะค่ะเนาะ อากาศ แต่ว่าอันเวลาจริงๆนี่มันเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ หน้าร้อนแล้ว แต่ว่ามันยังเป็นอากาศเย็นอยู่ มา ต้นไม้ก็ ต้นไม้ดอกไม้บางต้นก็ออกดอกเต็ม บางต้นก็กำลังออกจุ่มๆเนาะค่ะเนาะ ก็ว่ากันไปตามสภาพแวดล้อมว่างั้นเถอะปะ ตามแต่ละโซนที่เฮาอยู่อาศัยเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กินกาแฟนำกันก่อนค่ะ โอ้ย มีแฮงกันนะคะ แฟนเอื้อยตุ๊กตาออกไปแล้วค่ะ เมื่อกี้เนี่ย เพิ่นก็กินกาแฟแล้วก็กินอันขนมปังแล้วก็เลยออกไป ไปหาหมู่ค่ะ เพิ่นก็ได้นัดกับหมู่ไว้นะ ไปอันซ่อยกันเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ เพิ่นก็เลยออกไป เอื้อยก็อยู่เฮือน เอื้อยก็มีแขกเด้อค่ะมื้อนี้ มีแขกก็ เพิ่นก็ยังนอนอยู่ ลางคนมันก็ยังนอนอยู่สองคน อีกสองคนนั้นออกไปอัน ต้องไปออกไปทำธุระแล้ว ก็เลย มื้อเช้านี่เอื้อยก็ออกไปทำธุระกับแฟนเอื้อยนะคะ ไปหาหมอตา นัดเพิ่นไว้แต่เช้าเนาะค่ะเนาะ กินข้าวเช้าแล้วก็เลยพากันออกไปค่ะ ไปแต่เช้า 8 โมงเช้าแล้วออกมา ก็ถ่ายคลิปลงอันคลิปสั้นๆหรอกค่ะ น้อยหนึ่ง แล้วก็คลิปนาทีกว่าๆนี่ยังบ่ได้ลงซ้ำค่ะ พอดีกำลังกินกาแฟแล้วแขกเพิ่นมาพัก เพิ่นลงมาก็เลยปิด ปิด แต่เอื้อยก็เบิ่งก่อนว่าเอื้อยน่ะลงอยู่ คันบ่ลงเอื้อยก็ลบถิ่มเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็เลยอัน เอื้อยตุ๊กตากับแฟนก็เลยพากันออกไปอันหาหมอตา หาหมอตานี่มันเป็นของแฟนเอื้อยดอกค่ะ มันเป็นคนโทร ก็เลยอัน ก็บ่มีปัญหา แต่ก็เรียบร้อย ก็ถ้าน่ะใส่แว่นซื่อตือก็แล้วแต่แฟนเอื้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าอยากใส่ก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าบ่ใส่ก็บ่เป็นเตอค่ะ เพราะว่าเพิ่นยังเห็นดีอยู่ แต่ว่าแฟนเอื้อยก็เลยมานั่งคิดเบิ่งก่อน เพิ่นบอก ถ้าไปใส่แว่นแล้วมันเคยชินเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ แล้วร่างกายเฮาสิปรับสภาพไปตามของที่เฮาเคยใช้ ก็เลยเพิ่นคิดเบิ่งก่อน เพิ่นบอก ก็เรียบร้อยค่ะ ก็เลยกลับมาบ้านก็ต้มกาแฟ เฮ็ดขนมปัง เพิ่นก็เลยออกไปหาหมู่เพิ่น เอื้อยตุ๊กตาก็เลยอยู่เฮือน ก็เบิ่งว่าอันอีกสองคนนั้นเพิ่นน่ะตื่นช่วงใดเนาะค่ะ ก็บ่มีปัญหาดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาธุระเพิ่น มาธุระเพิ่นแล้วก็ แต่ละคนก็ทำหน้าที่ของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน แล้วอีกอย่างการเจ็บป่วยนำครอบครัวนี่เฮาก็เว้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะ โรคบางอย่างก็รักษาบ่หาย ก็มีแต่พยุงกันไปแม่นบ่คะ พยุงก็แค่เป็นกำลังใจเด้อค่ะ เพราะว่ามันบ่สามารถที่จะซ่อยได้แม่นบ่คะ โรคบางอย่างนี่บ่สามารถที่จะซ่อยได้ เพราะว่าคนไข้เพิ่นอยู่อันเป็นอันช่วงสุดท้ายแล้วซี้นี่ค่ะ ก็มีแต่แค่เอาใจช่วยเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาก็แค่เอาใจช่วย แล้วก็อย่างอื่นก็เว้าเยอะบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตามอันสภาพเนาะค่ะเนาะ ตามวิถีชีวิตของแต่ละคน ก็มันก็ว่าบ่ได้เด้อค่ะ เอื้อยก็บ่ได้ออกความเห็นเด้อค่ะ ก็แค่รับฟัง แฮ่งใส่ให้ฟัง เพราะมันเป็นคลิปกินกาแฟ ช่วงหนึ่งเอื้อยตุ๊กตาก็ยุ่งอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมีคนมานอนเฮือนหลายเยอะอยู่ค่ะ มันก็เลยเป็นเข้าๆ ออกๆ เข้าๆ ออกๆ ซี้ค่ะ จักบ่ายโมงกว่าๆ ก็ทางสองคนนั้นมันก็กลับมาเนาะค่ะเนาะ แล้วสองคนนี้มันก็ ตอนแลงก็อีกสี่คนก็ไปเมือเฮือน อีกผู้หนึ่งก็อยู่ฮอดเกือบอาทิตย์หน้าว่างั้นเถอะปะ มันก็เลยเป็นอันมีแขกเนาะค่ะเนาะ เฮือนมีแขก มันบ่คือว่าเฮือน บ่แม่นว่าอยู่กันสองคนผัวเมียซี้ค่ะ เฮือนมีแขกนี่มันก็เป็นอีกแบบนะคะ ก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ จ่ายกับข้าวเอื้อยก็จ่ายหั้นจ่ายนี้ ก็ทำตามที่เอื้อยสามารถทำได้ค่ะ ก็อย่างอื่นก็แล้วแต่ตัวบุคคลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สภาพแวดล้อมอันที่กลับมาจากอันเมืองไทยแล้วก็เลย ก็มีแขกตั้งแต่มื้อแรกเลยนะคะเอื้อย เพราะว่าเพิ่นก็ถ้าน่ะไปนอนหม่องอื่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ โรงแรมก็ได้ แต่ว่านำเฮือนเฮานี่มันสะดวกว่างั้นเถอะปะ เพิ่นก็ถามเนาะค่ะ ก็เลยบอกว่าบ่มีปัญหา มันเป็นญาติทางอันฝ่ายแฟนเอื้อย ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ อัน คือการเจ็บป่วยว่างั้นเถอะ ขั้นสุดท้ายก็ มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าค่ะ แต่ว่าก็เอื้อยก็บ่สามารถที่จะไปซ่อยได้เนาะค่ะเนาะ แค่ได้คำว่ามาพักพิงก็โอเคแม่นบ่คะ แต่ว่าอย่างอื่นก็เป็นทางอันโรงพยาบาลเพิ่นว่างั้นเถอะ ก็แล้วแต่เพิ่นน่ะจัดการค่ะ ก็บ่ออกความเห็นแต่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อันละเอียดอ่อนเนาะค่ะเนาะ การจากลานี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนค่ะ มีแต่รับฟังค่ะ เอื้อยก็มีแต่รับฟัง เพิ่นไห้เพิ่นฮ้องก็มีแต่รับฟังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอื้อยบ่สามารถซ่อยได้ค่ะ เอื้อยแค่ได้ฟังซื่อๆ อันนี้เว้ากันแบบอันจริง เรื่องจริงเนาะค่ะเนาะ กับปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ ของพวกนี้มันบ่สามารถที่จะไปอันซ่อยกันได้แม่นบ่คะ มันต้องเป็นตัวบุคคล แล้วก็ความสัมพันธ์ของเพิ่นมันแน่นบ่ มันเป็นแบบเลอ เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ช่วยได้ที่ว่ามาอันนอน มาอันอาหารการกิน อาบนงอาบน้ำนี่บ่มีปัญหาค่ะ แต่ชีวิตคนเฮานี่มันบ่รู้ว่ามันอายุยาวนานบ่ แม่นบ่คะ ลางคนว่าช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้าย เพราะว่าอยู่กันเป็นหลายปีก็มีเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเอื้อยก็เลยบ่ออกความเห็นเด้อค่ะ แค่ได้รับฟัง ก็เศร้าอยู่ค่ะ เศร้า แต่ว่าก็บ่ได้เศร้าแบบนั้นเนาะค่ะ เพราะเอื้อยบ่ได้รู้จักเพิ่น เอื้อยบ่ได้สนิทเพิ่นว่างั้นเถอะปะ อันนั้นมันก็เป็นอันที่เพิ่นมาพักนำนี่มันก็เป็นอันคนเจ็บป่วย มันก็เป็นอันสนิทเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นญาติกันว่างั้นเถอะ สำหรับเอื้อยตุ๊กตานี่ก็แค่รับฟังค่ะ เพราะว่าเอื้อยบ่มีความรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าเอื้อยบ่ได้สนิทกัน แต่ว่าเฮอมานอนมาพักนี่บ่มีปัญหาค่ะ ก็คุยกันเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็ทำอาหารเนี่ยค่ะทุกมื้อ เพราะว่าเพิ่นมากินข้าวนำมันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ อาหารก็เต็มตู้แล้วค่ะ ก็มาใหม่ๆก็ไปซื้อหั้นซื้อนี่ เพราะว่าเฮาก็ต้อง เพราะเอื้อยไปเมืองไทยมัน 3 เดือนกว่า 3 เดือนเนาะค่ะเนาะ ช่องดิฟฟงดิฟรีซเอื้อยล้างหมดซี้นี่ค่ะ เอื้อยก็ต้องมาเก็บใหม่ แล้วก็ไปซื้อของเข้ามาใหม่ค่ะ ก็บ่มีปัญหา ก็เบิ่งกันไปค่ะ ว่าตรงๆ แต่ก็น่าเศร้าค่ะ สำหรับเพิ่นนั้น การจากลาของเพิ่นก็แค่เอาใจช่วยเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กาแฟก็หมดแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องของอันทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ ทุกคน ทุกครอบครัวต้องได้พบกับสิ่งนี้ค่ะ ทุกคนเลย ว่ากันตรงๆ มันบ่แม่นว่าเรื่องที่ว่ามันเป็นอัน โอ้ สามารถข้ามได้บ่ค่ะ ทุกคนต้องเจอเนาะค่ะเนาะ การจากลา การจากลาหรือการอัน แม้น่ะรักส่ำเหลือก็ ถึงวันนั้นมาก็ทุกอย่างก็เป็นศูนย์ค่ะ เหลือไว้แต่ความทรงจำค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ มีแบบนี้อย่างเดียวเท่านั้นเลยค่ะ ที่เอื้อยผ่านๆมาประสบนำชีวิตเนาะค่ะเนาะ ก็ไห้ฮ้องส่ำเหลือก็ได้แค่เป็นศูนย์ค่ะ ได้แค่ความรักที่เหลือไว้ต่อกันเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เฮามีชีวิตอยู่ ก็ถ้าฮักเผอแพงเผอก็ดูแลเพิ่นอย่างดีค่ะ แค่นี้แหละค่ะ สำหรับเอื้อยตุ๊กตา ดูแลกันอย่างดีเนาะค่ะเนาะ ไปมาหาสู่กันเท่าที่เฮาทำได้ ถ้าถึงเวลานั้นมาฮอดมาถึงเนาะค่ะเนาะ การจากกันมันก็ต้องเป็นไปโดยธรรมชาติค่ะ อ่ะ กาแฟก็หมดแล้ว เอื้อยก็เว้าไป เล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่าเอื้อยก็ยุ่งๆช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ เล่าสู่กันฟัง แล้วก็วิถีชีวิตปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ ก็ให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาแฮงกินกาแฟกับเอื้อยค่ะ คุยแด่บ่คุยแด่ แดดออกแด่ ฝนตกลมพัดเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่สภาพ ก็โชคดีกันทุกครัวเรือนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ